สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เราอยู่กับช่องบ่าวเพ็ชร คอสะพานกันอีกแล้วนะครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ดจิ้มจุ่ม
จุ่มเนาะ
นี่อันนี้คือ
เนื้
วัตถุดิบ
อเฮา
เนื้อ
สดๆใหม่ๆแดงจึ้งครึ่งนะ พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมาหั่นให้ลูกพี่สิหั่นบ่
เอาชิ้นหน่อยกัน
เออเอาให้ลูกพี่หั่นบางๆเด้อ
ลูกพี่ถนัดข้างซ้าย
อาใช่โอ้ได้บ่เนาะ บางๆใหญ่ๆอย่าให้มันต้นน้อยหลาย
พี่อ่ะ
ได้กินบ่เนาะ ตอนใหญ่หลาย โอ้มันหนาโพด หนาโพดเอามาเดี๋ยวให้บ่าวเพ็ชรหั่นนะลูกพี่หาเอาหั่นตอนนี้ลูกพี่หั่น ลูกพี่ ลูกพี่ เบิ่งแม่พ่อยอัน กำลังเอาบักแบก อาบน้ำพุ่นพี่น้องพี่อุ่น
ยากหลายแม่นี่ บ่ยอมอาบน้ำ
มันบ่ยอมอาบน้ำ ปานลูกพี่เนาะ
พี่ลูกพี่อาบน้ำเด้อ
อาบซุมื้ออยู่บ่
ซุมื้อเด้อ
ถึงเช้าถึงแลง
อาบแต่แลง
<laughs> เจ้าบ่อาบบ่ ห่วยอิหยังวะ หั่นบางๆ โอ้บักแรงหนาเลยน่ะ ตอนบักใหญ่เลยเด้น่ะ เวลาเฮาไปจุ่มๆมันสิหยาบเด้ลูกพี่
บ่าวเพ็ชรหั่นโลด
มา หันมา หันมาให้พี่น้องเบิ่งก่อนให้บ่าวเพ็ชรก่อนสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องก่อนไหมท่านในสวัสดีนะเบิ่งบ่าวเพ็ชรที่หั่นบางๆนี่ลูกพี่ บางๆเฮาเฮ็ดจิ้มจุ่มนี่ต้องหั่นบางๆมันค่อยบ่หยาบ มื้อนี้เมนูเฮาหั่นแล้วเฮาก็สิไปหมัก เดี๋ยวสิให้ลูกพี่หมักหมักคือหมักเฮาย่างนี่ล่ะ มีเนื้อเสือพร้อมเด้อพี่น้อง
เนื้อธรรมดาแหละพี่
อันนี้เนื้อสันเด้เนี่ยลูกพี่
เนื้อสัน
สดๆใหม่ๆเลย ได้แล้วเนาะ หั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลูกพี่สิหมัก
นี่ เครื่องมักบ่มีก็มีตามนี่ละ
หยังแหน่เอา สด
กระเทียมพริกไทย โซดา
โซดาเอาโซดา
อันนี้ก็อันรสดี
ดี
อันนี้ก็ซอสหอย
ครับ
อันนี้ก็ผงชูรส
ครับ
มีพริกอันนี้พริกไทยป่นอันนี้ไม่ต้องเอาดอก
พริกไทยครับบ่ใส่เฮาใส่พริกละอยู่ในนี่กระเทียมกับพริกไทยใส่อีนี่ละ
ไม่ต้องเอา
เอา
อย่างแรกใส่กระเทียมพริกไทย
โซดาใส่พร้อมโซดาใส่ เทใส่หมดเลย
เพื่อความกรอบ
ชิบ ให้มันนุ่ม
เพราะว่าเขาบ่มีผงนุ่ม
ครับ
ไม่มีอันนี้พร้อม
เอาเครื่องปรุงใส่บัดนะ รสดี
รสดีใส่หลายนะแต่มันสิเค็มโพด
ว้า
เท่านี้พอ
ใส่ อันนี้บ่ พอแล้วบ่นะ
พอแล้ว
ซอสหอยนี่ใส่หลายบ่ ใส่หลายแซ่บหลายเด้
ซอสหอยมันเฮ็ดมาจากอิหยังเฮ็ดมาจากหอย
ครับหอยนางรม
ผมซื้อบอกเลยซอสหอยนางรม
พอ
โอ้ย แล้วก็ นี่
ผงชูรส
ผงชูรส
ใส่หลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> มื้อนี้เชฟลูกพี่เด้อ
เอาคือติดซอนจังซี่ พอแล้วล่ะ สีบ่ใส่เยอะคือบ่เผ็ด
เอา คน
มันก็อันมันอาจสิจางขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันใส่โซดา
ครับ เดี๋ยวค่อยจำกับน้ำจิ้มมันมีน้ำจิ้ม ไอ้แจ่วฮ้อนด้วย คนมันเข้ากัน
ภาษาอีสานเอิ้นแจ่วฮ้อนเด้อพี่น้อง
ภาษากลางเลย
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม <laughs> นี่บ่อนเดียวกันบ่
แจ่วฮ้อน อ่ะนี่
เนาะโอเคละซิมมึงบ่บัดนะ
มึงสิซิมให้หยัง
<laughs> เอาเดี๋ยวเฮาสิหมักไว้จัก30นาทีเนาะ
30 นาที
ให้มันนุ่มแล้วก็ให้มันเข้าเครื่องเด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมของมาแล้ว
ได้แล้วเนาะ โอ้นะโอ้จิ้มจุ่มเฮา คักหลายเอาอะไรบอกพี่น้องรสผักหลายเยอะแยะเลย
นี่ อันนี้มีเห็ด
ครับ
ไข่ ต้นหอม
ครับ
โหระพา
ครับ
ผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้ง
ผักบุ้งมีแต่ผักล้วนๆและที่พิเศษคือหยังนี่สุดยอดเลยนี่นะ
อันนี้ต้
ต้นอ่อนผักบุ้ง
ผักบุ้ง
เป็นลูกศิษย์บ่าวเพ็ชรเอามาฝากนะครับนะแพ็คอย่าง
นี่
ปลอดสารพิษนะโชว์มาดู
ต้นอ่อนผักบุ้ง
มีเบอร์โทรพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เบอร์โทรนะพี่น้อง
อยู่ในนี่แหละ
แล้วกะบ่ซั้นถ้าบ่เขียนกะขึ้นไว้ในหน้าจอก็ได้
ครับผม 0887370815 นะครับ ส่งขายนะครับใส่แพ็คใส่กล่องโฟมอย่างดีแล้วกล่องโฟมมาให้พี่น้องมึงระวังทั้งตัวนะครับอันนี้เป็นลูกศิษย์เอามาให้นะครับลูกศิษย์บ่าวเพ็ชร นะ
ผู้ใดอยากลองกะอัน ไปอันสั่งเบิ่งก็ได้
ครับผมไปสั่งเลยนะครับผู้ใดอยากลองชิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อส่วนราคานี่บ่าวเพ็ชรบ่ฮู้เด้อนะครับ เบิ่งเด้ออันนี้สองถุง
ปลอดสารพิษเด้อเนี่ย
อันนี้สองถุงนี่ นะครับใส่ในกล่องนี่บ่ฮู้ว่าถุงเท่าใดแต่ว่าถุงนี่นะ แบ่งออกมาใส่ถุงนั้นแล้วนะครับน่าจะเป็นถุงละโล นะครับใส่ตู้เย็นกินไว้ได้พร้อมนะขั้นกินบ่เบิดนะใส่ตู้เย็นไว้แช่ไว้นะครับเอา ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ส่วนเบอร์โทรเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรสิขึ้นไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ
ปลอดสารพิษ
นะครับผู้ใดอยากได้
สวย
อยากลองกินเบิ่งครับ
นี่
นะ
กินเบิ่ง
น้ำจิ้มเฮาโดบัดเนี่ย
น้ำจิ้มเฮามีสองน้ำจิ้มน้ำจิ้มขมกับน้ำจิ้มเนื้อย่าง
ครับผม น้ำจิ้มเจียวเพียกับน้ำจิ้มเนื้อย่าง
น้ำจิ้ม เก่า เนื้อย่าง
อันนี้เขาหมักได้ดีแล้วโดนแล้วนะพี่น้องสุดเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยนะครับ มื้อนี้เดี๋ยวเขาจะกินแบบ3คนเขาคือเก่ามีไผเนี่ย
นี่ลูกพี่แม่พลอยและกับบาเผ็ด
ครับผมโดยใช้เตานี้ด้วยพี่น้องเด้อ เตาไฟฟ้า กำลังเสียบปลั๊กน้ำมันร้อนพี่น้อง มีส่วน
ว่า
เฮ็ดจิ้มจุ่มพร้อมแล้วก็ส่วนที่เขาจะเอามาดาดสิ้นดาดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ย่าง
ไม่ย่าง
เขาดาด
เอาเดี๋ยวให้แม่พลอยมาก่อนเดี๋ยวเขาสิ เริ่มขั้นตอนเลย
เพื่อแต่งหน้าอยู่
ครับ <laughs> แม่พลอยแต่งหน้า
บ่ขีบใส่ขีบ
คลิปใส่นี้คลิปใส่นี้ก่อน
เอาใส่เพิ่น
คลิปใส่พี่น้องเดือดละดุบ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 โอ้ดู
ก็เอาผักใส่น้ำก้นบ่
ตาเขาหลด
คลิปใส่ตักใส่เอา ตักมาใส่
แป๊บนึงนะแม่เอา
ชึบ
แก้วน้ำได้ไป
ยัง ชึบโอ้โหพี่น้อง
นะ
พอก่อนบ่
พอก่อน
เอาพี่น้องรอให้เดือดปิดฝา
ย่างค่ะ ย่างค่ะ
พี่ก็เปิดคลิปเลย
สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคนแม่พลอยกับมาสุดท้ายหมู่ <laughs> สวัสดีที่หลัง
สวัสดีได้กินเด้อพี่น้อง ทุลักทุเลหลายมื้อนี้ตั้งกล้องมุมสูงเนาะลูกพี่ ให้มันได้เห็นสุคน
เอาผักใส่
วิธีย่าง วิธีย่างอี
ลูกพี่มักย่างเหรอ ลูกพี่มักย่างเอาย่างใส่
ให้ลูกพี่กินอันนี้มันพร้อม
มันใหม่กันน่ะ
อันนี้
ใส่มันเอาเนื้อเสือใส่
อันนี้เสือใส่
เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กินจิ้มจุ่มทั้งย่างให้ลูกพี่แซ่บๆนัวๆ ทั้งย่างทั้งจิ้มจุ่มครับพี่น้อง หลายแนว เอาตะเกียบล่างนี่ก่อนเด้อล่างนี่ก่อนตะเกียบนะขีบเด้อ
มันแบบมันขาว
เอาน้ำท่วมใส่พร้อม ปิดฝาไว้ก่อนบัดเนี่ยทั้งเครื่องอ่ะ
น้ำได้กินสด
ปิดฝาป่ะ
เป็นหม้อไฟฟ้าเด้อพี่น้องใส่หม้อไฟฟ้าในการเฮ็ดกิน นะลูกพี่ โอ้ ลูกพี่นี่มาคักเคลียร์ดีๆมันสุกๆดีๆก่อน
บ่ต้องสุกมากได้ไหม มีเดียมแรบ่
เดี๋ยวมีเดียมคันมีเดียมนี่มันสิ บ่หยาบปานใด
นี่จิ้มจุ่มสไตล์บ่าวเพ็ชร
เอาเขาก็เฮ็ดแบบนี้ละสไตล์ใครก็เฮ็ดแบบนี้เบิดละ
นั่นละเอาเขาแบบเอาแต่เนื้อไงเขาจะมีหมูมีปลาอย่างอื่นนะ
เดี๋ยวนี้กุ้งอยู่เดี๋ยวเอาไปย่างให้
มีกุ้งแก้ว
กุ้งเด้ง
นี่
ย่างเอาเนาะพี่
พอประมาณนี้แล้วแหละ
ของลูกพี่ใส่ไว้นี่บ่ น้ำจิ้มไว้นี่ถือเอานั่นจานถือเอานี่
พื้นที่หน่อยนะต้องถือเอา
โต๊ะมันหน่อยโพดพี่น้อง บ่าวเพ็ชรนั่งตำก็โม
เขาต้องมีตัวซอยนะพี่ เขาจะนั่งได้
แม่พ่อยนางนั่นทั้งสี
ลูกพี่นั่งเก้าอี้อยู่
เราประยุกต์ใส่เด้ อืม
เป็นได้มักพอดีปะ
นุ่มนุ่มแซ่บ
เอาเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ ขาดไผเนี่ยลูกพี่ ขาดพี่ไข่มุก
ทำ
พี่ไข่มุกบ่อยู่อยู่กับบ่เขาหมู
ข้าวหอม
เขากล้องหมูอ่ะ
ลูกพี่สิบ่ได้กินรอบสองมากินเป็นเพื่อนพี่ไข่มุก
พี่ไข่มุกอยู่ร้านดู โอ้
เคลียร์ไปให้นะ
ครับ
มันสุกเร็ว เพราะว่ามันบาง
มันบาง
พอดีเลยไม่หยาบ
ลูกพี่มักได้เนี่ย แซ่บ
พี่มัด
ฝีมือลูกพี่
เอาเพชรทันได้ชิมเลย
เสียงยังเนี่ยลูกพี่
หืม
เสียงยังเนี่ยเขาประกาศยัง
เลือกตั้ง
บ่ช่วงนี้เลือกตั้งเด้อพี่น้อง ทางบ้านบ่าวเพ็ชรเป็นอบต.นะครับหน่อย อำเภอนายูงนี่มี4ตำบลพี่น้องเป็นเทศบาลอยู่2ตำบล
เก้า
เป็นอบต.อยู่อัน2ตำบล
สิ่งแวดล้อมจัดการขยะให้เป็นระบบ ส่งเสริมและทนุบำรุงด้านการ
อันลูกพี่อยู่อันตำบลบ้านก้อง
ครับ
ศาสนา สืบทอดและรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
เลยเป็นอบต กุ้ง
ส่งเสริมการเล่นกีฬาและนันทนาการ
สุกแล้วกุ้งกินได้
โดยจัดมีการแข่งขันกีฬาตำบล กีฬาประเพณี ตามมติของชุมชน
อืม
จัดหารถกู้ชีพกู้ภัย ไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนยามฉุกเฉิน ประสานความร่วมมือกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน ชุดชรบฝ่ายปกครอง
สุดละ
เพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยของชุมชน
โอเคเอานี่
บริหารงานแบบโปร่งใสให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาตำบลของเราให้เจริญ
เอาผักกินผักหลายๆ
มันไม่สิลวก
รุ่งเรืองอย่าง
ผักบุ้งนั่นบ่นะผักบุ้งเด้อพี่น้องเด้อ
ผักบุ้งงอกพี่น้อง
ผักบุ้งง่อง
ผักบุ้งงอกงามๆเอาใส่ทั้งต้นเลยบางแม่พ่อยจะเอาใส่แล้วก็เอาขึ้นเลย
งาม
ลวกเอา บางเด้อ
ปลอดสารพิษนะครับอยู่ในระบบปิดที่บ่ได้ใช้สารเคมีจักอย่างพี่น้อง ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ
นี่เอาซ้ำนี่เนี่ยกรอบ
คันพี่น้องอยาก
ๆลูกพี่เอาบ่ เอาบ่แม่พ่อยแบ่งให้
ลองชิมเบิง
เอา
อยากลองกินเบิงกัน ตามเบอร์โทรที่บ่าวเพ็ชรให้ไว้นะครับเนาะพี่น้อง
เอาน้ำจิ้มใส่แซ่บ
อยู่ชุมแพมีส่งทั่วประเทศนะครับทั่วราชอาณาจักรใส่กล่องโฟมอย่างงามเลยที่ต้นคลิป ว่าหันเนาะที่ลูกพี่เอาให้เบิงโฟมกล่องโฟม
ใส่ โอ้เก็บแล้ว
มันจุอย่างดี
หมูก็หายไปเลย
รับรอง
เอาใส่อีก
แซ่บ น้องหวานจ้วยๆ
แล้วเราเพชรใส่ให้ไหน ใส่มือเดียว
กรอบกรุบๆอยู่ ผักบุ้ง
เอาต้มมา ให้ต้มมาลูกพี่
ต้ม
เอาผักใส่เนี่ย
กรอบ
เอาผักบุ้งไงอ่ะใส่เนี่ย
ผักบุ้งแห้งน้ำ
อากาศแล้วก็เอาโหระพาใส่น้ำ
นะ เอาเห็ดก่อน
ผักบุ้งกรอบ
เขาต้องเอาพอดีเอาเป็นแบบดาดๆจิ้มจุ่มจิ้มจุ่ม
เอาใส่สุดท้ายผักบุ้งน้อย
จุ่มแล้วค่อยขึ้น
ค่อยอันนั้นพอดี ค่อยกรอบๆ
นี่ลูกพี่เอาแก้วขมใส่พร้อมจิ้มจุ่มนะ
ลูกพี่กินเป็นปะ
แบบขม
แก้วขม
แล้วก็แบบสมใส่ ร่วมใส่กันคนคนเข้ากันมับ เอาเข้าวะ
อืม
บ่กินใส่เข้าวะ
ฮะ กินใส่ข้าวอีกวะ
กินเจ้าเขาให้ยัง
เอาเขามากินกับเนาะ
สุกแล้ว สุกเลยเด่น ลูกพี่กินทันมัน
สุกเบิดแล้วนะ
อืม
ไม่แต่เนื้อเสือผสมเนื้อธรรมดามันมา พอดีอยู่
เนื้อเสือกับเนื้อสัน
อืม
โอ้
ปลา
เต็ม
แซ่บบ่ลูกเพชร
แซ่บ ขีบใส่ ขีบใส่ขีบใส่
พริกกุ้งก่อน มาพริกกุ้งอันนี้ก่อน
โต อันนี้มัน
อีหยัง
อิหยัง
แง้มย่าง
อือ
มันที่มันย่าง
โอ้เขาทาตัวละ กรอบกรอบกรุบกรุบเลย อืม
ผัดสิบ่แซ่บอยู่บ่มื้อหน้าผัดกินเด้อ
แซ่บ เดี๋ยวมื้อแม่ผัดไฟแดงให้กิน
บุ้งไฟแดง อืม
มื้อแบบ
แม่กำลังสั่งเม็ดทานตะวันมาเดี๋ยวแม่สิเฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งอยู่ ทานตะวันงอกคล้ายๆกันกับผักบุ้งงอกนั่นล่ะ
อืม
มื้อผัดผักบุ้งไฟแดง กับหยัง ผักบุ้งไฟแดงนี่มันต้องกินกับหยัง ข้าวต้มบ่ ให้แม่มาเฮ็ดดู เฮ็ดข้าวต้มกับ
เฮ็ดบ่แล้วก็ต้มปลาดอลลี่บ่ ข้าวต้มปลา
เฮ็ดข้าวต้มกับ ผัดผักบุ้งไฟแดงใส่กัน
พอเอามาใส่อีกไหม
โอ้สุดยอด
ครบน้ำแข็ง
สงแสบได้เนี่ยบ่ได้กินข้าวสวยมากินข้าวสวยสำคัญ
คมน้ำแข็งบ่
บอก เขาเคยบอกว่าคนอีสานน่ะไปเขาในเมืองเขาจะคบน้ำแข็ง
พี่ ครับไปในเมืองนะพูดเลยว่าคนอีสานคบน้ำแข็งปุ๊ปุ๊
ภาคอื่นเขาเจ้าว่าโคบบ่ สุกแล้ววะ
เอาเส้นใส่เนี่ย
เดี๋ยวแม่จะเอาผักบุ้งงอกใส่อีก สุดท้าย อ่ะคนๆจักหน่อยแล้วก็เอาลง
มื้อนี้เรากินอาหารแบบ มีผักพร้อมพี่น้อง มีเนื้อกับผัก เหย้าเลยเด้อพี่น้องเด้อ นั่งเป็นหมู่ ลูกพี่บ่าวเพ็ชรแล้วก็แม่พ่อไปเรื่อยๆเด้อ เอาข้าวมากินน้ำ
เข้ากับย่างปิ้ง
อ่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ เกี่ยวว่าหนาว มาถือมา
อาจารย์ไปซะวางแก้วก่อน
วางแก้วก่อนสิเนี่ย
เติมน้ำแข็งอยู่
แล้วมันจะขี้ก่อน
เน้นไปที่ผัก
โอ้ เน้นผักบ่พอ
แซ่บ
ชื่อ เยอะเลย
อืม แอบ ฮะ
แซ่บ
มีเฮ็ดกันง่ายๆ หาได้ทั่วไป
ครับ
ไม่อยากธรรมดาก็แซ่บคือกัน จิ้มจุ่มเนื้อ
มื้อวันเสาร์เนาะมันหยุดตัวเนี่ย
มีเวลาเหงา
ลูกพี่เริ่มเรียนออนไลน์ยังเนี่ย เดี๋ยวเรียนบ่มื้อน่ะ
เริ่มเรียนอยู่ แล้วนั่นนี่บ่มี
พี่น้องเอ้ยเปิดเทอมไปน้อยเดียวนึงกัน มื้อสองมื้อนึงกันได้ยินข่าวแล้วว่า เกิดคลัสเตอร์ในโรงเรียนอีกแล้วเด้อพี่น้องอยู่มุกดาหาร โรงเรียน คำสร้อยพิทยาสรรค์บ่ประมาณนี้นะพี่น้อง เกิดคลัสเตอร์ขึ้นนี่ละยากจังซี่ล่ะพี่น้อง
อย่างเท่าเทียมเพื่อ
คันเปิดโรงเรียนน่ะ
เป็นธรรมน้ำ
คลัสเตอร์ก็คือ
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งไม่ขอโอกาสและความเมตตาจากท่าน
อธิบายให้ อันก็ได้นะ
ให้ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้บริหารของแผ่นดิน
อ้างเลย ลูกพี่อธิบายดูคลัสเตอร์
วันที่ 28 พฤศจิกายนนี้โปรดเลือกเชียร์ในพงษ์เมาลาเดหรือเสียตาเบอร์หนึ่งเป็นนายกอบตบ้านก้องของเราคนใหม่เบอร์หนึ่ง
ตัด
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ตัวตัดตัวจุดเกิดเหตุจุดกลุ่มใหม่ กลุ่มเกิดเหตุใหม่
ไม่อยากอธิบายมันเกิด พี่อธิบายบ่เก่ง
ครับ เหมือนนะ โฆษณา โฆษณาเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ในทั้งบ้านพี่น้องมีว่าแบบนี้นะพี่น้องเบิดมือได้เนี่ย เล่นเขาเล่นออกอยู่นี่
เปิดแล้วเนี่ยเขาตอนนี้เขาแบบ ไปเที่ยวได้แล้ว แล้วก็ไปไสก็ได้แล้ว
เดี๋ยว ให้มันหนาวกว่านี้กัน บ่าวเพ็ชรสิพาไป นอนเล่นเลาะโขง เดี๋ยวสิพาพี่น้อง ไปปิ้งย่างอยู่เลาะโขง สักมื้อหนึ่ง นอนคืนหนึ่งเฮา ไปย่ำจักอยากมันแรง อากาศมันเย็นๆกว่านี้ก่อน
แต่ว่ามื้อเช้าก็เริ่มเย็นแล้วแม่ตื่นมา21องศา ตอนเช้า
ตอนเช้านะมันสิหนาวแต่ตอน อันยามแบบ อันสวยนะมันสิร้อนคัก
คือยามนี่แหละร้อนคักนะ
ร้อนคัก ร้อนพอๆกับหน้าร้อนเลยอะ
ครับ ร้อน ยามมื้อคืน บัด หนาว เอาบ่ เอา
ประเทศไทยนี่บ่มีหิมะตก จักสิเป็น
อยากพ้อหิมะอยู่บ่ลูกพี่ อยากไปอยู่หิมะ อยากไปลองไปเที่ยวจักปีเทื่อวะในชีวิตครั้งหนึ่งวะ ไปหิมะนะ
อยากเลย เดี๋ยวมายังมาขึ้นไป
ไปอีกเดี๋ยวจงไว้ให้พี่ไข่มุกจักหน่อย พี่ไข่มุกยังไม่ลงมายังอยู่บนร้านอยู่พี่น้องเอ้ย เฝ้าร้าน เปิดร้านค้าอยู่
บ่าวเพิ่นเคยไปหลายประเทศเด้อพี่น้อง
ประเทศลาว ไกลกับแม่พลอยเดี๋ยวไปมาเลเซียนี่
มาเลเซีย
ครับ
ไปกับแม่พลอยลูกพี่บ่ได้ไปลูกพี่อัน
บ่ทันเกิด
ที่ทันได้เกิดนั่นแหละ
ตอนนั้นบ่าวเพ็ชรกับแม่พลอยไปเรียนโทก็เลยได้ไป
แม่น้อง อันตอนไปลาวกะลูกพี่ยังน้อยๆอยู่
ครับ แล้วก็ไปประเทศลาวเดี๋ยวให้โควิดเบิดก่อนเลยสิไปยามพี่น้องทางประเทศลาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
ประเทศลาว
ไปยามย่าเนาะ
แต่ก่อนน่ะไปกินอันนั้น
กินหยัง
ยัง
กินแบ้
แบ้ เออ แบ้
ผักใส่ไหม มันฟดก่อนบ่เอาใส่
ไปด้วยครับ
กรอบ
แบ้แบ้
ลูกพี่ไม่ได้กินนะแบ้
บ่กล้ากิน
เป็นยัง
ลูกพี่บ่กล้ากิน ว่าเป็นต้องกิน
บ่แม่นได้กินเบิดละ
แล้วก็ไปซีดเบ็ด แล้วก็
ไปกินเบ็ดพร้อมบ่ โอ้ลูกพี่ก็จำได้ไหม
ความจำดี
เอาเก็บบอก แห้งแล้ว ครับขนาดพี่น้อง เอาลูกพี่ บ่ทันอิ่มดอกพี่น้องแต่ว่า ย่านคลิปมันยาวโพดเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็ สิกินต่ออยู่ดอกเบิ่งแล้วแม่บอยกับลูกพี่นี่บ่ได้กินข้าวเที่ยงก็สิกินอีกหลายเดิมอยู่ เนาะเอา เฮาปิดคลิปก่อนไปนะลาพี่น้องก่อนเนาะลูกพี่เนาะ เดี๋ยวค่อยกินต่ออีกจักหน่อยนึง เนาะ เอาลูกพี่ปิดคลิปก่อน
เหลือแบบยังเหลือหลายอยู่
เดี๋ยวหลายอยู่ก็สิกินไปเรื่อยๆละ
ละ ตอนนี้เขามีอันเพจ Facebook บ่าวเพ็ชร มาคำยายแล้วก็
มักคำใหญ่
TikTok ก็แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันบ่าวเพ็ชร คอสะพานน่ะ
ครับ
สิลิงก์ใต้คลิปว่าซั่นก็โชว์ออกมา
ครับ ครับ ให้พี่น้องไปติดตามให้แน่เนาะ
ติดตาม
ครับให้กำลังแรงใจ บ่าวเพ็ชรกับลูกพี่กับแม่พลอยแน่เนาะ
บ่าวเพชร
เอา
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บก็สุเทือ
แซ่บกว่าเทื่อ
เออ
โอ้โห
<laughs>